ครับอันนี้ผมจะสาธิตการแนวที่1อย่างต่อเนื่อง เมื่อ2คลิปที่แล้วเนี่ยแนวที่1แบบเราไปทำเป็นช่วงๆใช่ไหมครับอันนี้จะเป็นแนวที่1ทั้งสองข้างนะแบบต่อเนื่องผมจะเริ่มด้านขวาก่อนแบบต่อเนื่องนะมันจะได้ไม่ช้าเกินไปเอาจังหวะพอดีพอดีนะครับโยกตัวไปข้างหน้าหน่อยฮะ1 2 3ลงตรงนี้ฮะ ที่1ที่2ที่3ที่4ที่5ที่6ต่อเนื่องเลยนะครับที่6ที่7ที่8ที่9ที่10ที่11ที่12ยาวไป L1 L2 L3 L4 L5 สุดท้ายนะครับต่อเนื่องเลยครับให้ทำให้ครบประมาณแนวละ20เที่ยวนะครับสลับไปแนวอีกข้างหนึ่งของกระดูกสันหลังนะครับเป็นแนวที่ข้างซ้ายของผู้ถูกนวดนะครับนี่ ที่1 2 3ที่4 5 6 7 8 9นะกระดูกอก7 8 9 10 11 12 L1 2 3 L4